พัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลำพูนค่ะ กับร้าน วี อาร์ เก้าเก้าเก้า ค้าวัสดุก่อสร้าง พบกับอาณาจักรเครื่องมือช่างที่ครบครันที่สุดที่ Pumpkin Corner by ร้าน วี อาร์ เก้าเก้าเก้า ทนอึดคุ้มกับสว่านไร้สาย Pumpkin King of Rotary ต้องพัมกิน ช็อปเครื่องมือช่างได้ง่ายที่ Pumpkin Corner อาณาจักรสินค้าเครื่องมือช่างที่ครบครันให้ทุกท่านเลือกซื้อ หาซื้อได้ง่ายมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทย การันตีคุณภาพและมาตรฐาน พร้อมทีมงานที่ชำนาญเครื่องมือช่างให้คำปรึกษาและบริการหลังการขายที่ได้มาตรฐาน อย่าลืมมาช็อปกันเยอะๆที่ Pumpkin Corner by ร้าน วี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะคะ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง